ตัวไหนครับ
ครับผมซุปเปอร์บอลวีจีเขาใหญ่
วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่เรา
ร้อยหกปอนด์
เป็นไงมาสอบครั้งแรก
บานอ่ะ
น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลครับ
สองสามลูกอะ
เราซ้อมอยู่ไหนเนี่ย
สี่หนุ่มน้อย
ครูปังบุญซ้อมมีใครบ้างครับ
มีปาลิกิตหลายคนอะ
อ่า วันนี้เรามาเจอใครอะ
เกี่ยวกำไลหยกอะ
กำไรหยกนะ เคยเจอกันไหม
ยังอะ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายังเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ดูอะ มีเก่งใจ
เออ แล้วเราจะวางเกมวางแผนไงดี
รอดูในนี้
นะครับ แล้วเราได้เคลื่อนไหวกี่ไฟต์แล้วเนี่ยรอบนี้
ลองทำไว้
เป็นไงร่างกายกลับมากี่เปอร์เซ็นต์ละ
เอ็มร้อยอะ
เต็มร้อยนะ
ครับ
วันนี้ถ้าเขามีลูกหนักมาแล้วเราจะทำไงดีอะ
ก็ต้องรอดูอะ
รอบวกเลยไหมเออนะ
ครับ
วันนี้คิดว่าฝาหน้าเสือชนะได้ไหม
แต่ละได้
น่าจะได้นะ ล่าสุดน็อกใครมานะ
นอกจากนารงอะ
เออ วันนี้น็อกอีกไหมเนี่ย
ต้องรอดู
<laughs> แล้วน็อกเข้ามายังไงนะ
นกบันเจาะ
เออวันนี้มีด้วยไหม
มีอะ
มีทุกอย่างเลยเนาะโอเค
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบแปดปีอะ
คนจังหวัด
ปัตตลุงอะ
ปล่อยๆเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไปไปห้าสิบเอ็ด
พื้นเพเราเป็นมวย
ออกเครื่อง
ซ้ายหรือขวาครับ
มวยกว่า
สูงร้อย
ออกสิบห้า
เราชกมวยมารวมๆทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบแปด
ฝากพี่น้องไว้เชียร์หน่อยครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์นะครับยินดียินดีนะครับ
ครับผม
ครับ
ครับไหนครับ
สวัสดีครับผมกำไรโยเล็กส่วนนันปีกไม้ครับ
ครับวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกปอนด์ครับ
เป็นไงมาสอบครั้งแรก
มาสอบครั้งแรกเกินอยู่จุดจุดหนึ่งครับ
แล้วก็ผ่านแล้วไหม
ผ่านแล้วครับ
นะครับ น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลครับ
ผมมาประมาณสองสองโลครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ซ้อมอยู่สวนอาหารปีกไม้สระบุรีครับ
ผู้ปั้มผู้ซ้อมมีใครบ้างตอนนี้
อะไรครับ
ผู้ปั้มผู้ซ้อมมีใครบ้างตอนนี้
มียิ้มสยาม
ครับผมก็มีเพื่อนๆนะเก็บตัวมากี่วันเนี่ย
ครับ
ไฟต์นี้
เกือบเดือนได้ครับ
อ่า ก็เป็นไง
ร่างกายดีจัดเลยครับตอนนี้
ดีอยู่นะกลับมาชนะได้กี่ไฟต์แล้วเนี่ย
ยังไม่ได้ต่อยสักทีเลยครับเพิ่งมา
หายไปกี่เดือน
หายไปประมาณเดือนเดือนกว่าครับ
เออ เป็นไงเราไปทำอะไรมาพักร่างกายหรือว่าไปเรียนหรือว่ายังไง
ไม่สบายเลยครับ
อ๋อไม่สบายนะ ก็ไฟต์นี้ก็มากลับมาละมาเจอกับใครเนี่ย
เจอซุปเปอร์บอลครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมายัง
ยังอะไรครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
เขาก็น่าจะมวยเดินครับ
เออ เราคิดว่าวันนี้จะเอาลูกหนักหยุดอยู่ไหม
น่าจะอยู่ครับ
เออ ล่าสุดสองไฟต์หลังน็อกสองไฟต์เลย
ครับ
วันนี้น็อกอีกไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เราลองลองดูเนาะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ดูที่เวที อายุสิบเจ็ดครับ
คนจังหวัด
จังหวัดสระบุรีครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
ไปปล่อยห้าสิบเอ็ดโลครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยไอ้นี่ครับฝีมือครับ
ฝีมือนะ ซ้ายหรือขวา
มวยซ้ายครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบห้า
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ครับ
ประมาณห้าสิบกว่าไฟต์ครับ
ฝากพี่น้องไว้เชียร์หน่อย
ฝากเชียร์อะไรอยู่เยอะนะครับ ไฟต์นี้สู้แน่นอนครับ สู้เต็มที่ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ